สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคมนะครับ สำหรับฮั่งเส็งเช้านี้เปิดมาไปร้อยนะครับ ติดยศไปร้อยใครวิ่งรอดนะครับใครรูดใครเจาะต้องขออภัยครับ นอกจากสถิติครับฮั่งเส็งถ้าวันไหน เด่นไม่มารูดแล้วบ่ายมันจะไม่ค่อยมาครับยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายวันจันทร์มาเจาะบนล่างวันอังคารสลบทั้งเช้าทั้งบ่ายครับ วันพุธเจาะบนล่างตรงๆแตก3ตัวบ่ายหลุดนะครับ เมื่อวานนี้เช้าไม่มาเมื่อเช้ามาตัวรอง บ่ายเจาะตรงๆแตกบนล่างตรงๆเช้านี้ไปร้อยครับ น้องยังไงลองพิจารณาดูครับสำหรับฮั่งเส็งบ่ายผมทำตัวเปิดบ่ายที่ลบครับ92104ครับ92104ครับเด่นสุดที่จับได้ ชอบ0ก็ชอบ5ชอบ5ก็ชอบ0นะครับก็วิ่งบนรูดล่าง0ครับนะครับชอบ5เล่น5ชอบ0เล่น0กันแล้วกันเนาะขอให้มาทั้ง5ทั้ง0ครับ 2-3 คู่ที่เล็งไว้ก็จะมี4580 8045นะครับ2500 0025นะครับ75ใครอยากได้คู่75ไปเทียบตามตารางดูนะครับแล้วก็10ครับผม มัด8เข้าไปครับร้อยมัด8ครับร้อยมัด8เข้าไปครับ ท่านใดชอบเล่น3ตัวเอา8ไปมัดนะครับและเล่น3กลับ6กลับนะครับสำหรับฮั่งเส็งบ่าย ไม่เกิน 15:10 น.รู้ผลครับก็เจอที่สัปดาห์หน้าครับผมเจอที่หุ้นดึกครับ